จุดเปราะบาง ที่ซ่อนไม่ให้ใครเห็นของคนแต่ละธาตุเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง ทั้ง4ธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีจุดเปราะบางที่แตกต่างกันไปนะคะ ลองฟังดูนะคะเผื่อคุณจะเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนรอบข้างของคุณค่ะ ขอเริ่มต้นที่ธาตุแรกเลยนะคะธาตุไฟธาตุไฟจะมีราศีเมษสิงห์ธนู3ธาตุราศีธาตุไฟเนี่ย ภายนอกนะคะของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นใจกล้าพูดมี passion แต่จุดเปราะบางในใจของเขาอะค่ะคือการกลัว การไม่เป็นที่ต้องการ หรือ ไม่มีความสำคัญต่อใคร เพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงคะว่าธาตุไฟอะ ถึงได้มีความต้องการเป็นที่หนึ่งต้องการเป็นคนสำคัญเพราะลึกๆในใจของเขาต่อให้เขาจะแสดงออกว่าฉันมั่นใจแค่ไหน เขาจะมีความกลัวลึกๆอะค่ะว่า เขาจะดีไม่พอ และเขาจะไม่ได้เป็นที่ต้องการ นอกจากนั้นเนี่ย การถูกเมินอะ มันเจ็บกว่าการโดนปฏิเสธอีกนะคะสำหรับคนธาตุไฟเพราะมันเป็นการบ่งบอกว่าการที่เขาพยายามทำดีที่สุดแล้วไม่ได้รับการตอบรับในคุณค่าที่เขาตั้งใจทำ และสุดท้ายเลยนะคะ เขากลัวว่าความสัมพันธ์ที่เขาทุ่มเทเนี่ย มันจะไม่ได้รับ ความสำคัญแล้วก็ความสำคัญของตัวเองจะหายไปจากคนที่เขาแคร์มากๆเพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงคะว่าชาวธาตุไฟอ่ะถึงได้ต้องการความสำคัญเป็นที่หนึ่ง ความต้องการของการมองเห็นการ support หรือการพูดในลักษณะที่ ให้ความมั่นใจกับเขาอ่ะ ชาวธาตุไฟจะชอบมากๆทีนี้มาต่อในธาตุที่สองเลยนะคะธาตุลม ธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีความคิดคำพูดที่แบบไม่เหมือนใคร แต่เขามีกำแพงในความรู้สึก สูงอยู่นะ ภายนอกอะค่ะเขาจะเป็นคนที่ฉลาดมีไอเดียมองโลกในมุมกว้าง อาจจะเข้ากับผู้อื่นได้ดี แต่จุดอ่อนและความกลัวลึกๆในใจคือ เขากลัวว่าคนอื่น จะรู้ว่าเขาไม่เก่งตรงไหน จะรู้หรือจะเห็นในความที่ ไม่ดีของเขาในบางจุด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หลายๆครั้ง คนธาตุลมอ่ะ มักจะใช้อารมณ์ขันหรือเหตุผลเพื่อกลบความไม่มั่นใจและความเศร้าในใจของตัวเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เขามีหลายๆอย่างที่เขา มีความคือดูเป็นคนฉลาดดูเป็นคนกล้าคิดกล้าทำหรือเป็นคนพูดอะไรในจุดที่แบบ มันเหมือนจะไม่เข้าใจโลก แต่ความจริงแล้วอ่ะ เขามีความคิดหลายๆอย่างที่ เขาตั้งใจทำเพื่อคนอื่นนะ แต่ บางครั้งอาจจะปากหมาปากแบบขวานผ่าซากไปนิดนึงแต่ความจริงแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่ ใช้เหตุผลหรือใช้อารมณ์ขันในการกลบความรู้สึกและความเศร้าในใจของตัวเอง และอย่างที่สองนะคะ ข้างนอกหรือภายนอกของ คนที่เป็นธาตุลมอ่ะเขาอาจจะดูชิลอาจจะแบบไม่คิดอะไร หรือเย็นชาด้วยซ้ำแต่ความจริงแล้วอะค่ะ ธาตุลมอะโคตรคิดเยอะเลย แล้วความคิดนะมันจะวนเวียนปั่นป่วนด้วยและมีความเหงาด้วยนะขี้เหงาด้วย แต่เลือกในการที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเองและสุดท้ายเลยนะคะความกลัวความเปราะบางของธาตุลมคือ เขากลัวการผูกพัน ที่แบบเขาดึงตัวเองออกมาไม่ได้อะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลา ภายนอกที่เขาแบบตั้งกำแพงสูงๆอะ มันเพื่อเป็นการโปรเทคความรู้สึกของตัวเขาเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขา ลงใจ มันจะเต็มที่มันจะทุ่มเทมันจะลงไปในความรู้สึกที่แบบ แล้วเขาเป็นคนคิดเยอะด้วยอ่ะ มันจะกลายเป็นเขาดึงตัวเองขึ้นมาได้ยากอ่ะแล้วมันเจ็บเพราะความคิดของเขามันวนตลอดเวลา ดังนั้นมันเลยเป็นการที่เป็นความเปราะบางของชาวธาตุลมนะคะต่อมานะคะชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำเนี่ย ราศีที่เป็นชาวธาตุน้ำเนาะเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าชาวราศีธาตุลมธาตุลมจะมีราศีมิถุนตุลกุมเนาะแต่ถ้าธาตุน้ำอะค่ะจะเป็นราศีมีนกรกฎพิจิก ราศีธาตุน้ำนะคะภายนอกเขาเป็นคนใจดี เข้าใจ มีความแบบ ลึกซึ้งทางอารมณ์คือคิดแทนคนอื่นค่อนข้างเยอะ ความเปราะบางในใจของชาวธาตุน้ำนะคะคือ เขากลัว ว่าจะไม่มีใครเข้าใจตัวตนของเขา และกลัวในการที่จะไม่ได้รับการยอมรับ หลายๆครั้งอ่ะชาวธาตุน้ำเลย ทำให้เยอะ หรือพยายามเข้าใจคนอื่นเยอะ จนบางครั้งไม่เข้าใจตัวเอง ไม่กล้าในการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เพราะว่ากลัวไม่ได้รับการยอมรับ แล้วแถมนะคะ ชาวธาตุน้ำอ่ะ ปลอบคนอื่นเก่ง แต่ไม่ค่อยรู้วิธีในการปลอบใจตัวเอง อันนี้เศร้านะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบ คิดแทนคนอื่นอะ แต่พอถึงเวลากับตัวเองอะ เขากลับไม่กล้าที่จะ บอกความรู้สึกกับใคร เขากลัวว่ามันจะเป็นภาระของความรู้สึกคนอื่น ดังนั้นเลยเลือกในการเจ็บกับตัวเอง ยอมที่จะ ช่วยเหลือคนอื่น แต่เวลาตัวเองเกิดปัญหาจริงๆ กลับไม่รู้วิธีในการจัดการ และ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ มักจะชอบรับภาระของคนอื่น จนบางครั้งอะค่ะ มันก็แบกไม่ไหว แต่ด้วยความที่คิดแทนคนอื่นไง กลัวคนอื่นทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็แกล้งฝืนยิ้ม แต่ก็แกล้งในการที่จะ เหมือนกับบอกว่าฉันไม่เป็นอะไรอะแต่ข้างในใจอะโอ้โห อาจจะร้าวระบมไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือจุดบอบบางของชาวธาตุน้ำ และสุดท้ายเลยนะคะ ชาวธาตุดิน ธาตุดินเนี่ย ขอใช้คำนี้เลยนะ เหมือนแบกโลกไว้อะแบกโลกไว้กับตัวเองอะ คือภายนอกเขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีความมั่นคง เป็นคนที่พึ่งพาได้ แต่ในใจของเขาอะเขากลัวการเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนไร้ประโยชน์ เป็นคนที่ ไม่กล้ารบกวนใคร จะคล้ายๆธาตุน้ำในข้อนี้นะคะ แต่ที่มันเยอะกว่าเลยคือ ธาตุน้ำอาจจะพูดบ้าง แต่ธาตุดินเนี่ย ไม่พูดเลย ชอบทำตัวเป็นแบบไม่เป็นไรฉันจัดการได้ ไม่เป็นไรฉันโอเค คือการแบกไว้เงียบๆคนเดียวอะค่ะ และกลัวความรู้สึกเจ็บปวดจากการที่ตัวเองไม่มีประโยชน์อะ มันเป็นความรู้สึกลึกๆของชาวธาตุดินที่ทำให้ตัวเองอะ เหนื่อยเอง เป็นเสาเป็นที่พึ่งพิงให้คนอื่น แต่ตัวเอง กลับต้องเลียแผลใจตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง และหลายๆครั้งเลยนะคะ ความเจ็บปวดในชีวิตที่ธาตุดินเจอ มันไม่เคยละลายหายไปไหนเลยอะ มันทับถมทับถมกลายเป็นปมในใจในความรู้สึก แล้วเขาไม่กล้าในการขอความช่วยเหลือด้วย เพราะว่ากลัวเสียภาพลักษณ์กลัวเสียความรู้สึกมั่นคงอะ ในภาพของตัวเองในความรู้สึกของตัวเองดังนั้นไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร อันนี้คือทั้งหมดทั้งสี่ธาตุนะคะก็จะมีปมที่แตกต่างกันไป เป็นไงบ้างคะ มันตรงกับตัวคุณและตรงกับคนรอบๆข้างของคุณบ้างหรือเปล่า